ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับ P'sel Channel อีกแล้ว เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนจะมาแนะนำ 6 แอปเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองให้มันปังปุริเยนะคะทุกคน ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เซลด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับแอปเรียนภาษาจีนที่เซลมาแนะนำในวันนี้คือแอปที่เซลใช้เองนะคะทุกคน คือเซลใช้แล้วมันเห็นผล แล้วก็มันทำให้ภาษาจีนเซลดีขึ้นจริงๆ เซลก็เลยมาบอกต่อนะคะทุกคน แอปแรกนะคะทุกคนคือ Google Translate Google Translate นะคะทุกคนคือแอปที่แปลได้หลายภาษามากไม่ใช่แค่ภาษาจีนนะคะทุกคนคือเซลอยากจะบอกว่าอันไหนที่มันเป็นประโยคง่ายๆ อย่างเช่น คุณกินข้าวหรือยัง คุณนอนหรือยังอย่างเงี้ยประโยค basic ง่ายๆนะคะทุกคนเข้าไปใน Google มันแปลให้เราเสร็จสรรพแล้วก็ถูกด้วยนะคะทุกคนเซลใช้แอป Google Translate นะคะทุกคนในการแปลภาษาอังกฤษแปลภาษาจีนในการเรียนบ่อยครั้งมาก แล้วมัน work แล้วมันได้ผลเป็นแอปฟรีด้วยเซลคิดว่าใครที่เรียนภาษาอยู่ควรจะมี Google Translate ติดเครื่องไว้นะคะทุกคนเพราะว่ามันช่วยเราได้มากจริงๆนะคะ และแอปต่อไปนะคะทุกคนก็คือแอป Pleco อะไรสักอย่างนะคะทุกคนคือแอปจากจีนเป็นอิงแล้วก็อิงเป็นจีนนะคะทุกคนสำหรับใครที่พอมีพื้นฐานอิงอยู่แล้ว ก็สามารถใช้แอปนี้ในการเรียนภาษาจีนได้เลยนะคะทุกคนคือแอปนี้คือแทบจะครอบคลุมทุกอย่าง แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวที่มันไม่มีภาษาไทย คือเซลอะแปลเป็นอิงแล้วเอาอิงมาแปลเป็นไทยอีกทีนึงแอปนี้อะสามารถแปลได้ค่อนข้างตรงแล้วก็มีหลายศัพท์ให้เราเลือกเลยนะคะทุกคนอย่างเช่นเรา search คำว่า love อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้น แบบว่าใช้ในบริบทไหนมีตัวอย่างให้เราด้วย คือครอบคลุมมากๆ แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือมันแปลจากจีนเป็นอิงอิงเป็นจีนอย่างเดียวนะคะทุกคนที่เซลทำเป็นตอนนี้เนาะเพราะฉะนั้นอ่ะสำหรับใครที่ไม่เก่งอิงก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าเซลรู้สึกว่ามันไม่ได้ลำบากเกินความสามารถเราเลยนะคะทุกคนแอปต่อไปก็คือ Chinese Thai Dictionary สำหรับ iOS คือมันเสียตังค์นะคะทุกคนแต่ว่าสำหรับ Android เซลรู้สึกว่าเซลเคยใช้แอปนี้นะคะทุกคนมันไม่ได้เสียตังค์เนาะคือแอปนี้นะคะทุกคนมันจะเหมือนแอป Pleco เลยนะคะทุกคนคือสามารถแปลเป็นตัวเป็นตัวแล้วก็มีประโยคตัวอย่างให้เราดูด้วย คือมันดีมากๆ แต่ว่ามันเป็นในเวอร์ชั่นไทยจีนนะคะทุกคน ซึ่งมันสะดวกสำหรับเซลมากที่ไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษเซลรู้สึกว่ามัน work มากนะคะทุกคน คือศัพท์อย่างเช่นสลบอย่างเงี้ยเวียนหัวอย่างเงี้ยเราก็ search ไปสลบเวียนหัวมันก็จะขึ้นภาษาจีนตรึกลงมาเลยนะคะทุกคนคือมันเป๊ะมากนะคะ ทุกคนจะบอกเลยว่ามันดีมากๆเลย คือเซลใช้มาตั้งแต่วันแรกที่เซลเรียนภาษาจีนอะจนถึงปัจจุบันอะทุกคนจนเซลจะจบอยู่แล้วอะคือมัน work มาก ถ้าไม่ดีจริงเซลคงไม่ใช้ต่อเนื่องขนาดนี้นะคะ แอปต่อไปนะคะคนก็คือ Chinese Order Write คือเป็นแอปสำหรับเขียนภาษาจีน การเรียนภาษาจีนนะคะ ทุกคนถ้าสมมติว่าเราเขียนเป็นอะเราจะจำตัวอักษรได้เร็วกว่าที่เราอ่านอย่างเดียว อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะคะทุกคน คือเส้นขีดมันก็จะบอกเลยว่า อันนี้มาก่อน อันนี้มาหลังนู่นนั่นนี่ คือแอปนี้มันบอกทุกอย่างนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะมันดีมากในการเรียน เพราะว่าตอนแรกอ่ะเซลก็เขียนภาษาจีนไม่ค่อยได้ละค่ะทุกคน คือการเรียนภาษาจีนอ่ะ การเขียนคือยากที่สุดแล้ว แล้วเซลเป็นคนที่เขียนค่อนข้างโง่เลย เวลาเซลฝึก เรื่อยๆนะคะทุกคนฝึกเขียนเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นแล้วเราก็จะจำภาษาจีนได้เยอะมากยิ่งขึ้นจำได้เยอะจำได้นาน แต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยในการฝึกเนาะเพราะการเขียนภาษาจีนไม่ได้ง่ายไงทุกคน แต่ว่าถ้าใช้แอปเนี้ยมันทำให้เรื่องยากๆอ่ะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ หลังจากที่เราฝึกเขียน ฝึกแปล ฝึกจำคำศัพท์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราต้องควรจะฝึกพูดด้วย แอปที่แนะนำในวันนี้ก็คือแอปนี่ค่ะ แอป goodnight นั่นเองนะคะทุกคนเพราะว่าแอป Soul ที่เซลเคยเล่นไปเคยแนะนำไป มันมีปัญหานะคะทุกคนดีมากนะคะทุกคนแต่ว่าคนที่เราจะเจอส่วนมากจะเป็นคนไต้หวันนะคะ ทุกคนจะไม่ใช่เป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่เพราะฉะนั้นสำเนียงมันจะค่อนข้างแตกต่างกัน การใช้ศัพท์บางศัพท์ก็อาจจะแตกต่างกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าสามารถทดแทนกันได้นะคะ ทุกคนมันไม่ได้แบบมีปัญหาใหญ่อะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเซลก็ใช้ฝึกภาษาจีนของเซลอยู่ทุกวัน แต่ว่าก็ต้องทำใจหน่อยถ้าสมมติว่าเราเจอพวกชายเงียนนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันจะคุยแต่เรื่องอย่างว่าเลยนะคะอ่ะสำหรับใครที่ไม่ชอบก็อาจจะไม่ค่อยปลื้มแต่ว่าสำหรับใครที่มาเลยจ้ะฉันจะฟาดให้น็อกแบบเซลก็น่าจะมีปัญหาอะไรในการฝึกภาษาจีนในแอปนี้นะคะเซลหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังเรียนภาษาจีนด้วยตัวเองอยู่นะคะทุกคนไม่ว่าเรากำลังจะเรียนภาษาจีนอยู่หรือว่ากำลังคุยกับผู้ชายจีนอยู่นะคะทุกคนแอปทั้งหมดทั้งมวลที่เซลแนะนำไปมันใช้ประโยชน์ได้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เซลก็ต้องไปแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เซลด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็พูดคุยกับเซลได้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากติดต่อสื่อสารอะไรกับเซลก็ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนเซลตอบไวกว่าคอมเมนต์นะคะ โอเคนะคะทุกคน บ๊ายบาย